สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ได้ห่างหาย จากช่องมานานนะครับ ผมวันนี้ก็ พาทุกท่านนะครับมาชม ข้าวนะครับ ผมกขสิบห้านะครับที่ ได้หว่านปุ๋ยแล้วครับ อาจจะมีวัชพืชป่าปลายเล็กน้อยนะครับ ผม เพราะว่าเราได้กำจัดวัชพืชไปอีก ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็น้ำมันก็หมดนะครับ ผม นี่แหละครับ ผมบรรยากาศชาวไร่ชาวนานะครับ ผม แปลงนี้ได้ใส่ปุ๋ยรับรวงไปแล้วนะครับ ผมเป็นสูตรยี่สิบแปด ยี่สิบนะครับ ผมนี่ครับ เป็นข้าวเจ้าดอนะครับ ผม นี่นะครับท้องฟ้าก็ มี ฟ้าครึ้มอีกแล้วนะครับ วันนี้อาจฝนจะตกนะครับ ผม บรรยากาศอารมณ์เอาอากาศเย็นดีนะครับ วันนี้ ก็มาฝากทุกท่านนะครับ บรรยากาศ ของบ้านๆนะครับ ผม ข้าวก็มีศัตรูพืชนะครับ ผมเป็นหนูนะครับ มาคอยมากัดมาแทะกินนะครับ ผม นี่แหละครับผม ครับผมก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ เอาลงยาวเดี๋ยวกลัวทุกท่านไม่ได้ดูนะครับ เพราะมันจะยาวเกินไปนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ผม ครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ